ไอรักแท้บริสุทธิ์เพื่อคุณ
ชื่อศุภวัฒน์ เจริญลาภนะครับผม ปีนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี เรียนจบที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษครับผม คือตอนนี้ทำอยู่บริษัทเบนซ์อมรรัชดาสาขาชะอำเป็นรองกรรมการผู้จัดการครับผม ในการทำงานของผมผมต้องเจอแดดอยู่ทุกวัน รวมทั้งการทำงานที่มีเรื่องเครียดตลอดเวลา จนทำให้ผมเนี่ยพักผ่อนดูแลตัวเองน้อยลงไป จนกระทั่งมีคนแนะนำ aicolla มาให้ลองทานดู คือทานได้เพียงแค่ สอง อาทิตย์ หน้าเราเนี่ยรู้สึก bright ขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้น ไม่มีพวกรอยยับรอยเหี่ยวย่น แล้วก็เหมือนความเครียดของที่มันขึ้นมาอยู่ที่หน้าเนี่ยมันน้อยลงไป ผิวหน้าเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้น ใสขึ้น มีคนทักว่าหน้าเนียนขึ้น หน้าใสขึ้น แล้วก็หน้าไบรท์ขึ้น อยากจะลองให้มาทานดูครับผม แค่ สอง สัปดาห์ผม confirm เลยว่าน่าจะมีคนทักว่าผิวพรรณดีขึ้น ร่างกายดูแข็งแรงขึ้นครับผม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร aicolla หนึ่งกล่องบรรจุ สามสิบ ซอง ราคาปกติ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษถ้าคุณโทรมาสั่งซื้อตอนนี้จำนวน สอง กล่องขึ้นไป ราคาเพียงกล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ โทรด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท aicolla ดอท คอม ไอรักแท้บริสุทธิ์เพื่อคุณ